ไม่ยังขึ้นสะพานลอยไปเลย
อ๋อคันไปก็ เอารถไฟครับขึ้นรถไป
ต้องย่างขามถนนเลย
โอ
เพราะว่ามันกล้ามเนื้อยังบ่แข็งแรง
้
แต่ย่างขึ้นมาเลยย่าง
โอ้ เออแต่ก็ยังดียังย่างนูเฮานอนยังนอนอยู่ ลุกยังบ่ได้นึกว่ายังใส่แบบไอ้
โอ้ยเขา
เครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ
รถ
นั่งรถเข็นให้นะอะไรเป็นไงนะ
ต่ำประมาณ รถต่ำประมาณ ก็จะ25
25 กันยาโอ้
กันยา 25 กันยา
เป็นยังไงไปเน็กครับลงเขา
25 กันยาแล้วก็โรงพยาบาลเลยส่งเข้ามา
มานี่เลย
ส่งเข้ามาโรงพยาบาลเลยลาดเอกชน
อ๋อ
เอกชน เสร็จแล้วก็ ส่งออกมานี่
โอ้
อยู่เลยรับ3 มื้อ แล้วก็มาอยู่นี่แต่วันที่28
กันยา
8 กันยายาวเลย โอ้เพิ่งจะออกโรงพยาบาลวัน ต้นเดือน
เดี๋ยวนี้พฤศจิกา
พฤศจิ
โอ้
อยู่เดินบ่ได้
เราเป็นไงเป็น รถความคือจังได
รถความรถต้นโตหาเลย
อ๋อ
ทำให้ เลยโค้ง ไปเลย
อ๋อคือความด้านนี้เป็นว่า ด้านนี้กระแทก
ด้านนี้กระแทก
ฝั่งนี้
ด้านนี้กระแทก
โอ้ รถแขนตรงซี่โครงคานบ่
ตรงหน้าผากครับ
อ๋อลง
เย็บตรงหน้าผากนั่น
ลงทางนี้เลย
หน้าผากนี่กระแทกกระจก
อ๋อ
รถ แทกรถ
เออ ได้
ซี่โครงนี่หักสองข้างแล้วมันหัก7-4
โอ้โห74เลย
จอสองข้าง จอปอด
โอ้โห
แล้วก็หัวเข่านี่ก็ กล้ามเนื้อไอ้เส้น เนื้อมันฉีกนะ
โอ
จนถึงกับเส้นเอ็นเลย
้ ปวดยังลงเขาบ่หิเนี่ย
โรคเข่า
ลองกินครับ
ที่เขามาในหมดเลย
โอ้ย
แขนนี่ว่ากระดูกซองแตกละเอียด
อืม
หมอเขามาต่อกันนะ เขามาต่อเนี่ย แล้วก็ลวดเกลียว
โอ้โห
อันนี้จังดำเลย
โอ้ ยังอยู่ไป2 เดือนยังเนาะยังนี่แล้วล่ะ
ไม่รู้ว่ามันสิขั้นหัวนี่
เฮ้ย
แต่เขาลงทะเบียน
พันน่าจะได้
แต่เขาลงทะเบียน ก็แต่ลักษณะการย่างนะ
มันเคยมีกับตรงนี้แบบคนที่เขาแบบนั่งรถเข็นไปรับเขาก็รับเลยเขาให้รับเองมี
คือสีเด่นใช่ไหม
เดินไม่ไหวเขาก็มีแบบคนเข็นรถไปแล้วก็ไปรับกัน พระเทพก็มีอยู่แต่นี้โอ้ถือว่าได้ไม่มีปัญหา
แต่ก็เขายังย่างเขยกอยู่นะ
ก็ได้เขาก็ให้
ก็เลย
อยู่
ปิด
เพราะเห็นหลายปีก็เห็นหลายคนเขาก็
เลยติดกล้ามเนื้อ
ขาเขาบ่ค่อยดีเขาก็ย่างไปก็กัน ปรับเวลาเขาก็เป็นเร่งแถวอันคนที่เดิน ปรับเวลาได้อยู่ ให้รับอยู่ก็ได้ ดีแล้วแต่ว่าพอมาที่ฮอดมื้อนั้นก็คงจะ เดินคล่องมื้อนี้แล้วล่ะคาดว่าเนาะ
ก็พี่ว่านั่นแหละเพราะว่าช่วงที่อยู่โรงพยาบาลนี่ประมาณเดือนกว่านี่ก็ พยายามฟื้นโตนะ
เออ
ฟื้นโตนะว่าเดี๋ยวมัน
เดินอีก
ดูหล่นไปตอนแรกแขนพับเลยมันใส่เปลือก
อืม อ๋อใส่เฝือกตลอดนะ
แขนมันสีงอเลย
เออ
ไม่ได้มาไก่เท้ามันมันเลยยืดออกยืดออก
อืมอืมอืมดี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 
ก็พกน้ำมัน ยืดออกทั้งขาทั้ง ขาทั้งงอนะ
โอ้
มันอยู่ในสภาพตนนะเขาเปลือก
เนาะขยับเขยื้อนบ่ได้เนาะ เลื่อน
ค่อยพกน้ำมันตุ้มไม่ป่ายืดออกยืดออกให้แนว
เออไปจุดกล้ามเนื้อ
แล้วค่อยหัก
ฝืนกล้ามเนื้อ
ปั่นจักรยาน
อืม
แต่แขนยังงอเลยอยู่ มันก็ตรงสินะ
เออ
อันนี้มันโป่งสินะ
ขัดขัดอยู่เนาะยังขัดขัดอยู่
มันก็ตรงเลยเห็นป่ะแต่อันนี้มันยังตรงเลย
เออ เออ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 
จริงๆมันต้องตรงนะคือ
อืม อืม
แขนยังไปยังขับเลยบนเต็มที่จริงๆ แต่ขางอเลย แต่ยังตั้ง อันนั้น
เออมันยังแบบว่า ดาวด้านนี้รับแล้วเอางานวะ เวลา
ให้อยู่
ยังดียังดียังดีด้านนี้ด้านนี้ต้องแนบวะ
มันก็เป็นแขนขวา
<laughs> ยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาซ้อมมันหลายเทื่อนี่นี่เอางาน
ตอบได้เดียววะนี่
รอบเช้ารอบบ่ายแล้วก็ซ้อมใหญ่กันยาง แค่มือแรกกับเพชรท่านี่ก็อู้หลายเทื่อนี่ นี่แหละคันนึกว่าเป็นด้านนี้ด้านนี้ไม่ได้เป็นเนาะ ด้านนี้ก็เฉยๆด้านนี้ก็ มือขวาน่ะเอาข้าวงาน ดีอยู่ดีอยู่รับได้อยู่นี่ สมบูรณ์อยู่ ยังโชคดีอยู่ อืม
ไม่ได้บอกให้ผู้ใดโง่เลย
เป็นยังครับเออหายแล้วละ
ไม่ได้บอกผู้ใดโง่เลยโง่ไม่เสียไม่ได้บอก
เขาบอกว่าท่านเอากันโอ้เจ็บปวดไปจะขึ้นพ่อแล้วปะนั้น กำลังช่วงเจ็บๆไปไหมก็โอ้คิดว่ายังบอกดอก แต่มีไผมาเบิ่งเหมือนแป้นมาเบิ่งบ่เนี่ยดูแล เออดีแล้ว
อยู่ขอนแก่น
อืม
หมอเอาแกนไปไล่3 เดือน
ตอน25 กันยา
ถึง 28 ธันวาวะ
28 กันยา อืมก็ดีแล้ว
8 ธันวาก็เลยต้องรับสัญญา
เพราะฉะนั้นอาจจะรับช่วงส่วนใหญ่ก็เห็น17 18 19 20 21ประมาณช่วงนี้แหละ มันจะรับ
ที่อยู่
ช่วงเดียวกับมอสารคามมออุบลจะต่อกันไง วันต่อกัน
แต่ยังบ่รู้เลยว่ามันรับมื้อใดแน่นอน
เออเดี๋ยวยังไม่กำหนดวันเนาะ อาจจะเช็ค อันคิว ประเทศ
รถนี่ก็ซ่อมเด้ยังบ่แล้วอยู่
โอ้น่าจะพูดนะ
ไปไสมาไสก็บ่สะดวก
อืม อืมธรรมดา ดีเลยว่าจะเออ
บ่เคยป่วยบ่เคยเข้าหนักๆจังซี่เทื่อ ถ้าอยู่มันบ่เป็นหยังหลาย
อืม
แต่มันยังบ่ถึงของบ่ถึงคาว
ว่าอันนี้ผ่านมาแล้ว
เออ
เฮ้ย ดีแล้วละนึกว่านอน
เมื่อตอนแรกๆนี่ทั้งขาพันแผลอิหยังเต็มเลย
ปั้นเลยเนาะอืม
ใส่เฝือกใส่อิหยัง
โอ้หนักเลย
แขน ก็หักนี่นะ
อืม
แขนก็หัก กระดูกลูกไหล่สิเต็มมือยังอยู่คือเก่าอยู่
มันก็ขยับบ่ได้เนาะ
เออแขนแขนบ่ได้
เอาเปลือกไว้
ตอนหมอเขาสิผ่าเขา เอิ้นญาติเข้าไปว่าให้มาเบิ่งก่อนนะว่าถ้าเขาผ่าแล้วบ่รู้ว่ามันสิปกติบ่นะ
อ๋อเส้นประเนาะเส้นประสาทเส้นหยังดัง
เอ อย่านเขาย้านเส้นประสาท ถามมัน
อืม
เขาเอิ้นให้ไปรับรู้ว่าเป็นจั่งซี้เด้อก่อนสิผ่า ถ้าหลังผ่าแล้วมันขยับบ่ได้ก็
เออ
ต้องรับสภาพ
เป็นยินยอมเนาะ
เส้นเอ็นมันยังบ่เป็นหยัง
โอ้
หักแต่กระดูก